สนับสนุนโดย
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Daradaily Art Show ค่ะ กับโยชกาจุลโลบนค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการศิลปะดีๆ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ รวมทั้งพูดคุยกับศิลปินชั้นแนวหน้าของประเทศไทยค่ะ เราไปพบกับนะคะ งานแสดงนะคะ ภาพเรียกว่าภาพวาดที่สวยมากๆ กับโรงแรมสวยๆแห่งนี้นะคะ แต่จะเป็นภาพของใครนะคะ เดี๋ยวตามโยไปดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยอยู่กับนี่เลยนะคะ ศิลปินนะคะ เจ้าของภาพวาดที่โยต้องตามมาดู
โอ้
ถึงที่นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะคะ <laughs> ถึงที่นี่อันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ของโรงแรมสุดสวยแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่านะคะ เห็นบอกว่ามีภาพเยอะแยะเลย นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโยขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ นะคะค่ะขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เนี่ยคุณผู้ชมคะ พี่วรสันต์เขาบอกว่าให้เรียกพี่
เอาเรื่องพี่ดีกว่า
ได้ไหม <laughs> นะคะ
อาจารย์มันมีหลายสำนักเหลือเกิน
<laughs> พี่วรสันต์นะคะ อย่างที่โรงแรมสยามคิมเพนสกี้แห่งนี้นะคะเห็นบอกว่ามีเลือกรูปงาน
ครับ
collect
ครับ
นะคะมากมายเลยนะคะ
ฮะ
ชุดนี้นะคะคือชุดงานอะไรคะ
มันเป็น concept ผมถ้าคนในวงการที่ผมรู้ว่าผมจบศิลปากรมาเมื่อปีตั้งแต่ปี33เนาะดูเหมือนนานกันนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อย่าบอกสิเดี๋ยวเขารู้อายุ
ผมจบตั้งแต่นั้นมาแล้วผมก็เริ่มต้นเขียนรูปตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งวันนี้ทุกคนก็จะทราบว่าผมเขียน
ค่ะ อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ
แม่น้ำอื่นไม่เขียนแม่น้ำมูลก็ไม่เขียนแม่น้ำชีโขงอะไรไม่เขียนแต่ผมจะเขียนแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะคนทั่วโลกเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
รู้สึกว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี้คือประเทศไทย
ค่ะ อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยาไม่สามารถหาได้ที่ฮ่องกง
อือฮึ
ที่ออสเตรเลียไม่มี
อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยาเรือแบบนี้เรือเอ็มจุนเนี้ย
อือฮึ
ก็ต้องเป็นที่ประเทศไทย
ค่ะ
background คนมาประเทศไทยก็เป็นวัดพระแก้ว
อือฮึ อือฮึ
ถูกไหม
ค่ะ
ชีวิตสายน้ำมันมีตั้งแต่บรรพบุรุษยันกระทั่งทุกวันนี้
อือฮึ
ก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะเหลือน้อย
อืม ค่ะ
เรือพวกนี้ ที่ผมรู้สึกว่ามันประทับใจเพราะมัน
ค่ะ
มันเป็นรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรือหรูหรามันไม่ใช่แบบ
อือฮึ
luxury เรือแบบเรือยอชต์อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แต่ตั้งแต่เกิดยันตายเนี่ยนะคนเราเกิดมายันหมดอายุขัยเนี่ยนะ
อือฮึ ค่ะ
เขาไม่สามารถเลือกเกิดได้ว่า เขาจะอยู่แบบเศรษฐี
ค่ะ
หรือยาจกแต่คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
แต่ทุกคนรู้สึกน้ำ
อือฮึ
มันมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
มันอบอุ่นใช่ไหม
ค่ะ
อยู่แบบ happy life
ค่ะ
เนี่ย ดูแลกันหมาแมวนอนอย่างมีความสุขใช่ไหม
อื ม
แม่
อุ้มลูก
อุ้มลูกอะไรเงี้ย
นะคะอีกมือหนึ่งทำกับข้าวอีกมือหนึ่งสระผมให้ลูก
ใช่คือบางทีนะบางทีผมมีความรู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารบางทีจะคุยกันบางทีต้องวอกันนะแต่เรือเนี่ยเขาไม่สามารถเขาไม่มีโฉนด
ค่ะ อือฮึ เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้กันเขายังไลน์หากันเลยค่ะคิดเลยมาก
<laughs> ใช่ บางที แต่ในเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสะท้อนถึงชีวิตของคนไทย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มีแต่ความสงบ
ค่ะ
อบอุ่นอะไรเงี้ยใช่ไหมมีนาฬิกาโบราณ
ค่ะ อืม
นะมีลายแกะสลักนะเป็นศิลปะพื้นบ้าน
ค่ะ อืม แต่ที่โยเห็นนะที่นี่ค่ะมีงานหลายชิ้นมาก
ครับ ครับ
ที่นี่มีงานทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
มี 13ชิ้นฮะ
13ชิ้นนะคะ
ฮะค่ะ
เรียกว่าคนเลือกมาแบบงานเด่นๆเลยป่ะคะ
มันคือ concept ของการที่ได้ร่วมกับโรงแรมครั้งนี้นะคือว่าเหมือนกับเอาภาพมาประดับตกแต่งโรงแรมในช่วงนี้นะฮะช่วงที่
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
แขกของโรงแรมมาพักอะไรเงี้ยก็ได้ดูภาพเขียนศิลปะที่ทาง
อือฮึ อือฮึ
โรงแรมได้คัดสรรแล้วว่าเป็นภาพเขียนที่จะโชว์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความเป็นไทยได้อะไรเงี้ยฮะ
อืมอย่างภาพแต่ละภาพเนี่ยก็จะเห็นสายน้ำที่ดูหลากหลายไป
ครับ
นะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นสายน้ำที่เป็นสีฟ้า
นี่ก็สีเขียว
อ่ะ อันนี้ก็ออกเป็นแนวเขียว
นี่ผมนึกนี่ความรู้สึกผมตอนที่ผมเขียนนะผมนึกถึง
ๆค่ะ
ช่วงฤดูฝนน่ะ
ค่ะ
ช่วงฤดูฝนแบบเหมือนมีเมฆมีเหมือนน้ำกำลังฝนตกใหม่ๆหรือกำลังจะตกอะไรแล้วแต่
มีเมฆ ค่ะ ค่ะอือฮึ
คนดูแล้วจะรู้สึกนะ
ค่ะ
ฮะ คนอาบน้ำเป็นชีวิตจริงๆอ่ะเป็นชีวิตจริงๆอ่ะ
ค่ะ อือฮึในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีพื้นน้ำที่เป็นสายน้ำสีต่างๆ
ครับ
ถูกไหมคะอ่ะอันนั้นก็จะเป็นพื้นผิวน้ำสีแดง
ฮะ ครับ
อ่าฮะ
คือผมงานผมนี่นะผมจะ ไม่เหมือนคนอื่นหรือคนอื่นก็ไม่เหมือนผม
ค่ะ ค่ะ
ผมจะมโนภาพก่อนว่าภาพเขียนผมแต่ละภาพเนี่ย
อือฮึ
มันจะออกมาเป็นแบบไหน
อือฮึ
ในความเป็นจริงอ่ะไม่มีหรอกน้ำสีแดงขนาดเนี้ย
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าไอ้เดี๋ยวความที่ผม
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าภาพเขียนเนี่ยมันต้องออกจากใจจากคนเขียน
อือฮึ
ผมต้องเป็นแรงบันดาลผมอยากเห็นอย่างที่ผมเห็นน่ะ
อือฮึอือฮึ
ผมก็เลยทำออกมาให้คนได้เห็นอย่างที่ผมเห็น
อือฮึ
นะ
คนอาจจะจินตนาการว่าเป็นช่วงเป็นสายน้ำเวลาที่โพลเพ
ครับ
ท้องฟ้ากำลังอยู่ในช่วงโพเพสีแดงๆและเลื่อเลื่อถูกไหมคะ
ฮะ ครับ ฮะ
และใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำได้เห็นกับสายน้ำที่ว่ามันอยู่รอบๆตัว
ครับ ครับ
มันก็มีความรู้สึกเบิกบานใจอีกแบบหนึ่ง
ฮะ อย่าง
อือฮึ
อย่างภาพอย่างโทษทีภาพทุกภาพเลยนะ
ค่ะ อ่ะอย่างภาพนี้ ค่ะ
ผมจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความผูกพันระหว่างคนในครอบครัว
อือฮึ
นะฮะ อย่างเนี่ยพี่อาบน้ำให้น้องนะดูแลกันนะ
ค่ะ
อย่างแม่ดูแลลูกลูกให้นมอะไรเงี้ยแม่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
คือมีความรู้สึกว่าแม้กระทั่งหมาแมวที่นอนเนี่ยผมจะไม่เอาหมาแมวที่กำลังดุนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะเลือกหมาแมวที่นอนแล้วมีความสุขมีความสงบอะไรเงี้ย
อือฮึค่ะ ค่ะอย่างอัตลักษณ์ของงานของพี่เนี่ยค่ะคืออะไรคะ
คือ ผมไม่กล้าไปบอกทุกคนว่างานผมมันคืออะไรแต่ผมอยากให้คนรู้สึกว่าผมทำอะไรแล้วเขารู้สึกยังไง
อ่า
ผม
ถ้าเขามาดูงานเราแล้วเขารู้สึกยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่ว่าเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ที่เขาเรียกเรา
ใช่ ใช่ คือผมไม่อยากให้เขาว่าให้เขาชอบงานผมหรือไม่ชอบงานผมผมไม่อยากบอกความหมายผมอยากให้เขาเห็นงานผมแล้วเขาคิดอะไร
อือฮึ อือฮึเขารู้สึกอะไรกับมัน
เขา รู้สึกอะไรกับมันเขาชอบไหม
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเขาชอบเป็นความโชคดีของเขาที่ผมทำให้เขามีความสุข
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็เดินผ่านไป
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
นะคะแล้วคุณผู้ชมมาชอบไหมคะต้องบอกว่าชอบมากๆเลย และนี่เลยเห็นบอกว่ากระซิบมาว่าจะมี exhibition เร็วๆนี้
อ๋อผมจริงๆแล้วผมเตรียมงานใหญ่
อืม
นี่ไม่กล้านี่บอกเป็นรายการแรกนะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เดือนตุลาคมที่หอศิลป์กทม
อืมเป็นงานแบบไหนคะ
นะฮะ ใหญ่ไม่บอกแต่เป็นงานชุดสไตล์ผมนี่แหละแต่เป็นรูปใหญ่แล้วจำนวนเยอะใหญ่
อืม ใหญ่มาก เยอะมาก
ใหญ่
ซุ่มเขียนมา
ซุ่มเขียนมา5 ปี
5 ปี
5 ปี
นะจะได้เห็นเดือนตุลา
จะได้เห็น กัน
นะคะเห็นเดือนตุลานะคะ
เห็นเดือนตุลา
ต้องบอกว่าอลังการ
ก็ไม่กล้าพูดอย่างนั้นแต่ว่าก็เขียนมานานแล้วก็
อืม ใครที่เป็นแฟนคลับนี่ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ไม่กล้าการันตีอีกแล้ว <laughs> อยาก
อ่ะนะ เขาไม่จริงๆแล้วทำไมมาคำตอบดารามากค่ะคำตอบคือเหตุผลคือไปดูดิต้องไปดู
เหมือนว่าเป็นแฟนว่าอ๋อไม่ใช่เป็นเพื่อนพิเศษอะไรเงี้ยตอบแบบดาราดีกว่า
อ่า คือต้องไปดูไงต้องไปดู
คือไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยไปดูสิแต่ว่าอยากให้รู้สึกถ้าผมทำอะไรแล้วผมคิดว่าอย่าง5 ปีเนี่ยผมเขียนรูปทุกวันนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีธุระอย่างอื่นผมเขียนรูปวันแล้วผมสามารถทำให้คนมันอยากดูเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ผมพอแล้วแค่นี้
นะคะเรียกว่าเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวนะคะมากมายหลากหลายนะคะกับรูปแบบงานศิลปะสวยๆในดีนะคะที่จัดแสดงที่โรงแรมแห่งนี้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ว่า
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
อย่าลืมนะตุลา
อย่าลืมไปล่ะ
นะคะแต่นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าค่ะเรื่องเราจะเป็นยังไงครับโยนนี่นะไปชอนชัยตามติดถึงบ้านของอาจารย์นะคะแต่ต้องไปดูในช่วงหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ
TQM 1737 ง่ายประหยัดครบวงจร
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย